สวัสดีค่ะ เรามาทำตัวอย่าง สองจุดสี่สิบ สองจุดสี่หนึ่ง เนาะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย กระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร ต้องการตัดมุมทั้งสี่ออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วพับเป็นกล่องแบบไม่มีฝานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวาดรูปก่อนเนาะ ก็มีกล่องนะ เป็นกระดาษแข็งสี่เหลี่ยมจัตุรัส เวลาเราพูดว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าแต่ละด้านต้องยาวเท่ากันเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ายาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัดมุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย ทั้งสี่มุมออกไป พอตัดมุมเสร็จปุ๊บ แล้วพับเป็นกล่องขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็จะได้รูปออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะ คราวนี้สิ่งที่พวกเราต้องมาดูคือ เจ้ากล่องของเราตอนนี้ คำถามถัดมาที่เขาถามเนาะ ต้องตัดกระดาษออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้กล่องที่ได้มีความจุมากที่สุด เขาอยากได้ความจุของกล่องมากที่สุดเนาะ แล้วก็ความจุเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูขอย่อรูปนิดหนึ่งเพื่อพื้นที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องกำหนดเพิ่มก็คือตัดกระดาษ ตอนนี้เรายังไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ครูกำหนดให้เป็น x นะคะ มันเป็นจัตุรัสก็ด้านละ x ซึ่งเวลาเราพับกล่องเนี่ย ด้านความยาว x ของเราก็คือจะเป็นความสูงของกล่อง คำถามคือแล้วสองด้านนี้เท่าไหร่เอ่ย ก็มาดูจากตรงไหน จากตรงนี้ทั้งหมดเราบอกว่ามัน ยี่สิบ เซนติเมตร ถูกตัดไป x ถูกตัดไป x เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะต้องเป็นยังไงเอ่ย ทั้งหมดก็เลยต้องเหลือแค่เวิ้งข้างในนี้เนาะ ก็ต้องเป็น ยี่สิบ ลบ สอง เอ็กซ์ ซึ่งด้านนี้ก็เหมือนกัน เพราะมัน ยี่สิบ ตัดออกไป x ตัดออกไป x นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ลบ สอง เอ็กซ์ เหมือนกัน ลบ สอง เอ็กซ์ เนาะ เพราะฉะนั้นด้านนี้โอเคนะ โอ้โห คราวนี้ค่ะ โจทย์ต้องการความต้องการของโจทย์มาเขียนนิดนึง ต้องการความจุมากที่สุด ความจุในนี้ที่นี้ก็คือปริมาตรนะคะ มากที่สุด เพราะฉะนั้นขอสูตรปริมาตรหน่อย สูตรปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ ขอแทนด้วย v ตัวใหญ่เนาะ เป็น v เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเอง ในที่นี้ก็คือ ยี่สิบ ลบ สอง เอ็กซ์ คูณกับ ยี่สิบ ลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับ x เด็กๆก็จัดรูปคูณกระจายเข้าไปนะคะ คูณกระจายก็เข้าไปแต่ละตัวเลย ยี่สิบ กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป เพื่อที่อะไรเอ่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการไปหาหน้าตา เหมือนที่คุยกันไว้เนาะ เวลาเราอยากได้คำว่ามากที่สุดน้อยที่สุดเนี่ย แสดงว่าต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าความสัมพันธ์อันนั้นนะคะ ในที่นี้ก็คือปริมาตรนั่นเอง คูณกระจายไปออกมาได้อะไรเอ่ย มันก็จะกลายเป็นปริมาตร v เราเท่ากับ กลายเป็นสมการกำลังสามขึ้นมานะ อันนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราวาดเป็นกราฟหรือความสัมพันธ์นะคะ เราจะได้ว่าในนี้มีตัวแปรสองตัวคือ v กับ x โดยที่เจ้า x เป็นตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระของพวกเรานะคะ แล้วก็ v ปริมาตรเป็นตัวแปรตามเรา หมายความว่า x เปลี่ยน ปริมาตร v ก็จะเปลี่ยนตามนั่นเองเนาะ ซึ่งมันกลายเป็นพหุนามกำลังสาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงการประยุกต์ใช้อนุพันธ์เนาะ เราก็ไปหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเพื่อไปหาจุดสูงสุดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ แต่จริงๆในเรื่องนี้เราอยากได้จุดสูงสุดหรือจุดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ อ่าเราอยากได้จุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ เพราะว่าอยากได้ปริมาตรมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็หาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง อนุพันธ์เทียบตัวแปร x นะคะ เพราะฉะนั้นก็ออกมากลายเป็น ทันไหม แล้วก็อนุพันธ์อันดับที่สอง ก็คือหาอนุพันธ์เทียบตัวแปร x อีกรอบหนึ่ง ก้อนนี้ดิฟค่าคงที่ก็เป็นศูนย์ ก้อนถัดไปก็เป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบบวกยี่สิบสี่ x ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปทำต่อก็คือจะไปหาจุดวิกฤตนะคะ อ่ะ ครูขอมาเขียนฝั่งนี้นะ หาจุดวิกฤต ก็มาพิจารณาอะไรเอ่ยเวลาจะหาจุดวิกฤต ก็จะไปพิจารณาอนุพันธ์ v prime ก็คืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของเราเมื่อกี้เทียบตัวแปร x เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ไปแก้สมการหาตัว x มาว่ามันคือใคร เพราะฉะนั้นก็จะได้ครูยกอันนี้มานะ เท่ากับศูนย์ ทีนี้เด็กๆสังเกตจะเห็นว่าในแต่ละก้อนน้อยๆของเราจะมีเลขสิบสองเป็นตัวร่วมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เลขสิบสองสิขอโทษ ไอเนี้ยคือสี่คูณสามเนาะ ในนี่ก็มีเลขสี่ ในนี่ก็มีเลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเอาสี่หารตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นจะออกมากลายเป็น แล้วครูขอเรียงลำดับจากดีกรีสูงสุดเนาะ เอาสี่หารตลอดนะคะ สี่ สี่ สิบหก แล้วก็ขอเรียงจากดีกรีสูงสุดไปต่ำสุด ที่เหลือเด็กๆก็ไปแยกตัวประกอบค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น สาม เอ็กซ์ เจอ x ใครคูณกันได้ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เอามาคูณกระจายกันเราต้องได้เป็นลบสี่สิบ x นะคะ ในตัวนั้นก็คือ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x ของเราก็คือ สิบส่วนสามกับ สิบ เราก็ต้องไปพิจารณาต่อค่ะว่าเจ้าจุดวิกฤตสองจุดเนี้ยจุดไหนหน้าที่เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ของพวกเรานะคะ ซึ่งเราก็จะไปใช้ความรู้ในการหาได้สองแบบเนาะ อ่ะ การตรวจสอบจุดวิกฤตสองแบบที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ ก็คือจะใช้อนุพันธ์อันดับที่สองไปเช็คแบบนี้ก็ได้ หรือจะมาดูจากฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูจะลองใช้แบบอนุพันธ์อันดับที่สองนะคะ เพราะว่าข้อก่อนหน้านี้ของพวกเราข้อแรกเนาะ ตัวอย่าง สองจุดสามเก้า เนี่ย ครูใช้เวอร์ชันที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดให้พวกเราดูละ เดี๋ยวมาลองดูอนุพันธ์อันดับที่สองบ้าง อ่ะ งั้นครูขอเอาเงื่อนไขตรงนี้ไปนิดนึงนะ เงื่อนไขข้อที่สองนะคะ สองจุดสี่ศูนย์ ก็คล้ายกับ สองจุดสามเก้า นะ พวกเราลองไปทำดูนะคะ ครูมูไปตรงนี้ นี่ย่อเล็กนะเดี๋ยวนิดนึง โอเค เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เอาเจ้าจุดนี้ไปพิจารณาต่อนะคะ มีสองตัวเลขเนาะ เอา สิบส่วนสามก่อน แทนค่าลงไปในไหน ก็แทนลงไปในสมการอนุพันธ์อันดับที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นตรงนี้ สาม แปด เพราะฉะนั้นมันได้เป็น แปดสิบ แต่ข้างหน้าเป็นลบ หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นมันมีค่าน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์หมายความว่าไงนะ แสดงว่าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะอ้าว แล้วอีกจุดหนึ่งล่ะ ไหนลองมาดูซิ อีกจุดหนึ่งเลขสิบเนาะ ก็แทนค่าลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าคิดว่าตัวเลขเยอะจะเป็นจุดสูงสุดนะ ต้องมาแทนค่าโดยให้เลือกสองวิธีนะคะ อนุพันธ์แบบที่สอง หรือฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนาะ กลายเป็นก้อนนี้ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ เนาะ เจอกับลบหนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นค่าเป็นบวก ค่าเป็นบวกในที่นี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ สิบ เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ แต่ตอนนี้เราอยากได้เวอร์ชันไหน เราอยากได้เวอร์ชันที่บอกว่าให้ต้องการปริมาณมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องสนใจสิ่งที่เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ เราก็เลยจะได้ข้อสรุปว่า ดังนั้น อู้อูขอโทษค่ะ ต้องตัดกระดาษนะคะ อุ๊ย ครูเขียนอ่านไม่ออก ต้องตัดกระดาษออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาวด้านละ สิบส่วนสาม หน่วยเป็นอะไรในโจทย์ข้อนี้ หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นยาวด้านละ สิบส่วนสาม เซนติเมตรนะคะ เขาถามอีกว่าแล้วความจุเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเพื่อให้ เพื่อให้กล่อง มีความจุมากที่สุด และมีความจุคือ เด็กๆก็ต้องเอา สิบส่วนสาม เนี่ยเข้าไปแทนในสมการของปริมาตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็แทนลงไปเนาะ เป็น สี่ร้อย คูณ สิบส่วนสาม ลบ แปดสิบ แล้วก็บวกกับกำลังสามนะคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆก็ต้อง เด็กๆไปกดเครื่องคิดเลขเอาเนาะหน่วยของความจุก็ต้องเป็นอะไร ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้ตัวเลขก็คือไปแทนมาจาก เอาเลข สิบส่วนสาม ตรงนี้เนาะ แทนลงไปในตำแหน่งของสมการปริมาตรนะคะ ที่เหลือเด็กๆลองไปคิดตัวเลขเองนะคะ ครูเว้นที่ไว้ให้เนาะ อ่ะ ครูเว้นให้พวกเราไปคิดตัวเลขออกมา เสร็จเรียบร้อย ข้อนี้เป็นไงบ้างคะ ได้ไหมเอ่ย ถ้ามีคำถามอะไร เดี๋ยวเราไปถาม พวกเรามาสามารถถามครูในห้องได้นะคะ